ไดอารี่ช่องห้า
คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเรามาเอาใจสาวๆกันบ้างนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการเลือกใช้ครีมโลชั่นและก็เซรั่มนะครับวันนี้นะครับเรามีคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะครับโดยวันนี้นะครับคุณนิวนิวนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปค้นหาคำตอบนั้นด้วยกันครับผม
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อยู่กับนินิวกัญญารัตน์พงษ์กัมปนานะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามกันค่ะ รับรองว่าถูกใจคุณสาวๆแน่นอน ต้องบอกนะคะว่าระหว่างนี้เรื่องของความสวยความงามเนี่ยเป็นของคู่กันกับผู้หญิงค่ะ ขาดไม่ได้เลยสำหรับนินิวแล้วนะคะ ก็เป็นคนที่สรรหาคัดเลือกผลิตภัณฑ์มาดูแลตัวเองอยู่เสมอทั้งเซรั่มทั้งครีมต่างๆ เพราะว่าเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็พิธีกร หน้าตาของเราเนี่ยก็อยู่กับเครื่องสำอางตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเลือกครีมดีๆสักชิ้นหนึ่งหรือว่าเซรั่มดีๆมาบำรุงตัวเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าคัดเลือกเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนินิวมีแขกรับเชิญ เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัย จะมาให้ความรู้กับคุณสาวๆในเรื่องของความงามกันค่ะ ดรชยานันท์แก้วมูลหรือว่าดรใหม่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะพูดถึงเรื่องของความสวยความงามกับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กันขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
อยากจะถามดรค่ะว่าวิธีการที่คุณสาวๆเนี่ยเขาจะเลือกครีมบำรุงหรือว่าเซรั่มดีๆสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมีเคล็ดลับในการเลือกยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับนะคะในการเลือกใช้ครีมหรือว่าเซรั่มหรือว่าสกินแคร์นะคะ
ค่ะ
ข้อแรกเลยคือเราเนี่ยต้องเลือกสกินแคร์ที่เหมาะกับสภาพผิวหรือว่า skin type ของเรานะคะว่าเป็นชนิดไหน
ค่ะ
ดังนั้นเราจะต้องรู้จักสภาพผิวของเราค่ะว่าเป็นชนิดไหนยกตัวอย่างเช่นผิวแห้งนะคะผิวมันผิวปกติผิวผสมหรือว่าผิวบอบบางค่ะ
อืม ค่ะทีนี้นิวอยากจะถามดรค่ะว่าในฐานะที่ดรเนี่ยอยู่ในแวดวงของเรื่องของสุขภาพและความงามเนาะก็อยากจะถามว่าถ้าเราจะเลือกครีมและเซรั่มสักตัวหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะดูลักษณะอะไรเป็นสำคัญคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องเลือกชนิดค่ะ โดยเอ่อ สกินแคร์พื้นฐานนะคะที่เราควรใช้ควรมีเนี่ยนอกจากกันแดดแล้วนะคะก็ควรจะเป็นสารพวกเรตินอยด์นะคะกลุ่มวิตามิน A รวมไปถึงสารมอยเจอไรเซอร์ซึ่งให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ความแข็งแรงกับผิวค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะเราก็ต้องดูเรื่อง
อา
active ingredient หรือว่าส่วนประกอบในตัวสกินแคร์นั้นค่ะ
อ๋อ นี่พูดถึงส่วนประกอบค่ะ อย่างตัวเนี้ยนี่นิวเห็นว่าอ่ะมีคำว่า Hyaluron Booster ต่างๆเนี่ยคำเหล่านี้ส่วนประกอบเหล่านี้ค่ะเขามีสรรพคุณที่จะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างอะคะ
ค่ะคำว่าไฮยานะคะน่าจะย่อมาจากคำว่า hyaluronic acid ค่ะซึ่งเป็นส่วนประกอบในผิวหนังที่ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื่นค่ะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะนอกจากส่วนผสมเหล่านี้แล้วเนี่ย ครีมเนี่ยเซรั่มต่างๆเนี่ยเขาควรจะมีส่วนประกอบอะไรอีกบ้างอะคะ
ก็ยกตัวอย่างนะคะที่ใช้กันในปัจจุบันในสกินแคร์ทั่วไปนะคะก็คือไนอาซินามายนะคะหรือว่าวิตามิน
ค่ะ
บี สาม ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะช่วยในการทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ
ค่ะ
โดยไปกระตุ้นการสร้างเซรามายนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังช่วยลดการหลั่งน้ำมันนะคะในผิวทำให้ลดการเกิดสิวค่ะ นอกจากนั้นยังมีฤทธิ์เกี่ยวกับเรื่อง
อืม
whitening effect นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
anti aging ค่ะ
อ๋อ โอ้โฮ เรียกว่าครอบคลุมทุกด้านเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยอ่าอย่างที่นิวเห็นในท้องตลาดทั่วไปก็จะมีแบบเซรั่ม มี night cream ระหว่างเซรั่มกับ
ค่ะ
night cream เนี่ยค่ะเขามีความแตกต่าง มีความเหมือนอะไรกันยังไงบ้างอะคะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็น Hya Booster Super Serum นะคะ
อะ
ตัวนี้นะก็จะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับเซรั่มของแต่ละชนิดว่าเขาใส่ active ingredient ตัวไหนเข้าไปช่วยในเรื่องไหนบ้าง
อ๋อค่ะ
สำหรับ night cream นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูผิวค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ตอนกลางคืนแล้วก็ก่อนนอนใช่ไหมคะ ระหว่างที่เรานอนก็จะเป็นการฟื้นฟูผิวเข้าไปด้วย
อ๋อ ค่ะ นอกจากส่วนผสมที่ดรได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะนี่นิวอยากจะแบบถามนิดนึงว่าอย่างแดดของเมืองไทยเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันเนาะสาวๆเนี่ยคงไม่ชอบแน่นอนเพราะว่าแดดร้อนมากทำให้เกิดในเรื่องของฝ้ากระต่างๆอย่างเงี้ยค่ะดรคะนิวอยากจะถามว่าอย่างในตัวของเซรั่ม เอช เค เซเว่น เนี่ยค่ะเขามีส่วนผสมอะไรที่จะสามารถช่วยในเรื่องนี้ได้อีกบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะคะว่าไนอาซินามายหรือว่าวิตามิน บี สาม นะคะ
ค่ะ
มีฤทธิ์เกี่ยวกับ whitening effect ทำให้มีผลเกี่ยวกับลดเลือนฝ้ากระนะคะจุดด่างดำต่างๆค่ะนอกจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นสารพวกเรตินอยด์นะคะซึ่งในนี้นะก็จะมีส่วนผสมของเรตินอลค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดรคะแล้วอย่างอ่านอกจากตัวเซรั่มแล้วค่ะอย่าง night cream อย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะใช้ควบคู่กันได้ไหมคะในเรื่องของส่วนผสมที่แต่ละตัวเนี่ยมีไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็สามารถใช้ควบคู่กันได้นะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็จะมีอัลฟาอาร์บูตินค่ะ
ค่ะ อา
ซึ่งในปัจจุบันนะคะใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าสามารถที่จะช่วยในการลดเม็ดสีในผิวได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะดรอยากจะให้ดรเนี่ยแนะนำอะไรกับสาวๆและคุณผู้ชมทางบ้านว่าถ้าเราจะเลือกใช้ night cream หรือว่าเซรั่มเนี่ยควรจะเลือกใช้และเลือกซื้อยังไงดีคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์ทั่วไปเลยนะคะว่า
ค่ะ
เวลาเราที่จะเลือกใช้หรือว่าเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ เราควรจะใช้ทีละตัวค่ะ แล้วก็ควรจะใช้แต่ละตัวนะคะอย่างน้อย
ค่ะ
สองถึงสาม สัปดาห์ค่ะ เพื่อดูว่าสกินแคร์นั้นนะคะได้ผลไหม หรือว่าทำให้เกิดการแพ้หรือเปล่า
ค่ะ อา
นะคะ เพราะว่ามีบางคนค่ะใช้สกินแคร์หลายตัวพร้อมกันนะคะ แล้วก็มีเกิดมีความแดง
ค่ะ
มีความแห้ง แล้วก็คิดว่าตัวเองแพ้ค่ะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่การแพ้ค่ะ อาจจะเป็นการระคายเคืองนะคะ ซึ่งการระคายเคืองเนี่ยแตกต่างจากการแพ้นะคะ
อา
เพราะว่า
ค่ะ
สารระคายเคืองยกตัวอย่างเช่นพวกเรตินอยด์นะคะ
ค่ะ
การระคายเคืองเนี่ยจะเกิดหลังจากที่ใช้สกินแคร์แค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่นาน แล้วก็สามารถเกิดได้กับทุกคนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้จักอาการแพ้และการระคายเคืองเนี่ย เราก็จะสามารถดูได้ว่าเราสามารถใช้สกินแคร์นี้ได้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นการระคายเคืองเนี่ยเราสามารถใช้ได้แต่ว่าต้องใช้ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ยควรจะหยุดใช้แล้วก็ปรึกษาแพทย์ค่ะ
ค่ะ อ๋อ โอเคเข้าใจละคือทางที่ดีเนี่ยคุณผู้ชมก็ควรที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์คือทีละตัวทดสอบก่อนว่า
ใช่ค่ะ
เราแพ้หรือเปล่าถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดนินิวอยากจะทดสอบว่านินิวแพ้หรือเปล่าเนี่ยควรจะใช้ในบริเวณไหนของผิวหน้าคะ
ใช่ เราก็ควรจะทานะคะในปริมาณน้อยแล้วก็ในบริเวณเล็กๆนะคะบริเวณหลังหูแล้วก็ท้องแขนค่ะ
น้อย อ่าบริเวณเล็กๆหลังหู
ค่ะ
ท้องแขนค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็สังเกตว่ามีอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองหรือเปล่าสามวันประมาณ
วันนี้นิวต้องขอขอบคุณดรชยานันท์แก้วมูลหรือดรใหม่มากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับนินิวแล้วก็สาวๆในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ